แต่ถ้าดูภาพรวมพฤติกรรมในการรับชมทีวีดิจิตอลของคนไทยทั่วประเทศจนถึงขณะนี้ผ่านมา 4 เดือนนะคะ ก็อาจจะยังมีปัญหาเรื่องผู้ชมยังสับสนอยู่ว่าจะรับชมทีวีดิจิตอลได้อย่างไร หรือว่าอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับหมายเลขช่องนะคะ ซึ่งตอนนี้ตัวเลือกหลากหลายมาก อีกหนึ่งปัญหาที่ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลอาจจะกำลังเผชิญก็คือเรื่องของเม็ดเงินโฆษณาที่อาจจะยังไม่เข้าไปสู่วงการทีวีดิจิตอลกันอย่างเต็มที่ค่ะ นักวิจัยสื่อที่ประจำสถาบันสื่อของไทย PBS ก็ระบุว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้มีความสุ่มเสี่ยงสูงอย่างมากต่ออนาคตของทีวีดิจิตอลโดยรวม ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
ครอบครัวของนางสาวรักษินาเป็นหนึ่งในครอบครัวที่ยังรับชมทีวีผ่านระบบแอนะล็อก เธอบอกสาเหตุที่ไม่เปลี่ยนไปชมในระบบดิจิตอลว่า ปกติดูทีวีเพียง 2-3 ช่อง รายการ ละคร ในช่องทีวีระบบแอนะล็อกยังดูได้เป็นปกติ จึงคิดว่ายังไม่จำเป็นต้องซื้อกล่องดิจิตอล
เพราะว่าช่องคิดว่าช่องที่มันมีอยู่3579เนี่ยยังพอดูได้แล้วก็รายการทีวีที่มันมีอยู่ก็ยังโอเคอยู่แล้วก็ที่สำคัญเคยไปดูของบ้านคนอื่นแล้วช่องมันก็เป็นช่องซ้ำๆกัน มีรายการที่มันซ้ำๆกันซึ่งช่องปัจจุบันนี้ก็ยังมีใช้ได้อยู่ค่ะยังพอดูได้อยู่เหมือนกันซึ่งเหมือนกัน
ขณะที่นางสาวทิพย์สุคน อาชีพค้าขาย มีเวลาว่างดูทีวี เธอตัดสินใจซื้อกล่องรับสัญญาณระบบดิจิตอลมากว่า 1 เดือน เธอให้เหตุผลว่าต้องการดูรายการที่หลากหลาย ภาพ เสียงที่คมชัดกว่าเดิม แต่ยอมรับว่าช่วงแรกยังสับสนกับเลขช่องที่มีจำนวนมาก
ใช่ค่ะแต่ก่อนมันเป็นรุ่นเก่าทีวีรุ่นเก่าแล้วก็ซื้อมาเพราะว่าที่บ้านเขาก็ชอบดูรายการเยอะมีทั้งฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย รายการหลาย มีเดินอะไรอะละคร เด็กๆมันก็ชอบกัน อืม
ข้อมูลจากการสำรวจของนักวิจัยสื่อพบว่า พฤติกรรมผู้บริโภครับชมทีวีผ่านระบบดิจิตอลประมาณ 23.5 ล้านครัวเรือน หรือประมาณ 65 ล้านคน ติดหนวดกุ้ง คือยังดูในระบบแอนะล็อกประมาณ 3.5 ล้านครัวเรือน หรือประมาณ 10 ล้านคน นักวิจัยคนนี้ยังระบุด้วยว่า พฤติกรรมการรับชมทีวีของผู้ชมปัจจุบัน เคยชินกับการดูรายการฟรีทีวีเดิมถึง52% ดูทีวีดิจิตอล48%ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่ดูเพียง 6-8 ช่อง ขณะเดียวกันพฤติกรรมของผู้ชมยังหันมาใช้สื่อออนไลน์มากขึ้น ดูทีวีหน้าจอลดลง
พฤติกรรมของคนที่จะเปลี่ยนไปรับชมทีวีดิจิทัลเนี่ยจะมีมากขึ้นหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่ามากขึ้น แต่ว่ามันยังไม่เร็วพอนะครับคำว่าไม่เร็วพอในที่นี้ก็คือว่า สืบเนื่องจากพฤติกรรมของคนดูส่วนมากที่ยังเคยชินนะครับหรือว่าเสพติดกับรายการที่เป็นฟรีทีวีเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรายการที่อยู่ในฟรีทีวีแล้วก็ออกคู่ขนานเนี่ยนะครับก็จะช่วยทำให้คนเนี่ยคุ้นชินหรือว่าจดจำได้ง่ายว่าอ๋อก็เป็นรายการเดิมนี่นาแต่ว่าย้ายระบบออกมาออกอากาศในระบบทีวีดิจิตอลนะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นเคสอื่นๆที่อย่างเช่นช่อง3เนี่ยที่ยังไม่ได้ออกอากาศคู่ขนานเนี่ยนะครับก็จะทำให้ผู้ชมเนี่ยยังคงที่อยากจะรับชมช่อง3 Original ซึ่งออกอากาศในระบบอนาล็อกอยู่ ครับผม
คุณภาพรายการไม่ดีเท่าฟรีทีวีเดิม ฐานจำนวนผู้ชมไม่ตอบสนอง ไม่คุ้มทุน ค่าโฆษณาที่แตกต่างกันระหว่างระบบแอนะล็อกและระบบดิจิตอล 10-15 เท่า การแจกคูปองแลกกล่องทีวีดิจิตอลที่ล่าช้า ฟรีทีวีบางช่องไม่ออกอากาศแบบคู่ขนาน ทำให้กระบวนการเปลี่ยนผ่านช้า นักวิจัยสื่อคาดว่าอีก 3-5 ปี ทีวีดิจิตอลจะหายไปกว่าครึ่ง เพราะผลประกอบการไม่ประสบความสำเร็จ วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน